สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ EP นี้อยู่นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ พระพิมพ์เนื้อผงที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระพิมพ์ของหลวงพ่อพระใส เนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์รุ่นแรกนะครับผมที่ออกที่วัดโพธิ์ชัยจังหวัดหนองคายปีพ.ศ. 2541 นะครับผม ก็จะมีสร้างด้วยกันหลากหลายพิมพ์นะครับผมมีทั้งที่เป็นพิมพ์หยดน้ำพิมพ์นางพญาพิมพ์ใบโพธิ์นะครับผมแล้วก็ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับพระ สมเด็จนะครับผม นะฮะ ด้านหลังก็ จะเป็นธาตุเจดีย์นะครับผม รายละเอียดภาพในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับโอ๋บ้านสวนเลยครับ รูปพรรณสันฐานของพระผงรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมยกขอบนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อพระใสนะครับแล้วก็ ที่เป็น background อยู่ตรงนี้จะเป็นรูปใบโพธิ์นะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดคือวัดโพธิ์ชัยนะครับผม อักขระลายยันต์ ที่ลายล้อมอยู่มี4ตัวนะครับผมนะ มะ พะทะนะครับผมอันนี้จะเป็นหัวใจ ธาตุสี่นะครับผมใช้ในการตั้งธาตุหนุนธาตุนะครับผมเพื่อให้เกิดเป็นพละกำลังนะครับผม มาดูด้านหลังครับผมด้านหลังก็จะเป็นธาตุเจดีย์วัดโพธิ์ชัยนะครับผมอักขระลายยันต์ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับผมนะมะพะทะนะครับ หลวงพ่อพระใส กระเบื้องหลังคาโบสถ์ครับผมรุ่นแรกนะครับผมอันนี้ศักราช 2541 นะครับผม วัดโพธิ์ชัย จังหวัดหนองคายนะครับ กระเบื้องหลังคาโบสถ์นี่ก็ถือได้ว่าเป็นวัสดุมวลสารวัตถุมงคล สุดยอดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมคือในโบสถ์ในวิหารเนี่ยจะมีการ พิธีกรรมทางศาสนานะครับผมอย่างเช่นการบวชการสวดการเสกต่างๆนะครับผมก็จะเกิดขึ้นในโบสถ์ใน วิหารของวัดต่างๆนะครับผมซึ่ง วัสดุที่มีการทำนุบำรุงเปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับผมก็จะมีวัสดุประเภทที่เป็น ไม้นะครับผมรวมถึงกระเบื้องหลังคาโบสถ์นี้ด้วยนะครับผม ซึ่งผ่านไปเป็นเวลาหลายปีนะครับผมกว่าจะได้ เปลี่ยน ถ่ายวัสดุสักครั้งหนึ่งนะครับผมพอเปลี่ยนถ่ายออกมาแล้ว ก็จะเป็นวัสดุที่ได้รับการพุทธาภิเษกในพุทธพิธีต่างๆนะครับผมที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดนะครับผมพอนำมาเป็น มวลสารนะครับผมในการสร้าง วัตถุมงคลเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นของดีที่ น่าบูชาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมบางทีเห็น รูปลักษณ์ที่ แบบธรรมดานะครับผมแต่ว่าเนื้อหามวลสารนี่เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องปลุกเสกเลยนะครับผม นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นของทนสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งคำว่าของทนสิทธิ์นี่บางครั้งเราอาจจะนึกไปถึงวัสดุที่เป็นธรรมชาติ ต่างๆหินแร่ไม้ต่างๆนะครับผมที่เป็นมงคลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าจะเป็นเขี้ยวงากลาเขาต่างๆนะครับผมอันนี้เป็นวัสดุที่นำมาจากธรรมชาติเหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าคนนำมาใช้เป็นประโยชน์นะครับผมแล้วก็เกิดไป ตกกระทบกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างเช่นเสียงสวดมนต์ต่างๆเสียง พุทธาภิเษกหรือว่า ร่วมอยู่ในกิจกรรมที่เป็นมงคลต่างๆนะครับผม กระเบื้องหลังคาโบสถ์นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดโพชัยนะครับผมเป็นวัดที่ พุทธศาสนิกชนไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยเองหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวนะครับผมก็ข้ามมาบูชาสักการะไม่ได้ขาดนะครับผมเรียกว่าเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมดึงดูดนะครับ พอทางวัดได้นำมาเป็น วัตถุมงคล จัดสร้างเป็นพระพิมพ์ต่างๆนะครับผมก็ ควรค่าอย่างยิ่งนะครับผม ถึงอายุอานามจะไม่มากนี่ ที่การสร้างเป็นพระพิมพ์ไม่มากนะครับผมแต่ว่าวัสดุที่นำมาใช้เป็นมวลสารนี้ผ่านมาแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเกือบจะเป็น100 ปีนะครับผมถึงจะได้ เปลี่ยน เป็นวัสดุใหม่สักครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ก็ถือได้ว่าเป็นของดีราคาถูกอีกแบบหนึ่งนะครับผมไม่เฉพาะของวัดโพธิ์ชัยนะครับผมจะเป็นของวัดไหนๆก็ตามที่ใช้ ไม้เสาโบสถ์ไม้หลังคาโบสถ์หรือว่าเป็นตัวหลังคาโบสถ์เองนะครับผมมา ทำเป็นวัตถุมงคลในตรงนี้นะครับผม สำหรับใน วิดีโอ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ